สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปวัดหลวงพ่อจาดกันนะคะ วันนี้เราจะไปปราจีนบุรีค่ะ ไหน
วัดหลวงพ่อจาดค่ะ
<laughs> วันนี้เราไปวัดกันนะคะ
หนูกินคนได้ทั้งคนเลยนะหวัง
นี่เลย อืม
เออคนเลยเหรอพี่ อยู่ไม่เคี้ยวด้วยนะ
อันนี้เนื้อย่าง
ไม่เคี้ยวด้วยนะ
ต้มแซ่บ และ
ไม่อยู่เหรอ
คอหมูย่าง วัดบางกระเบาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนะคะ ของชาวอำเภอบ้านสร้างตำบลบางกระเบานะคะ เดิมทีวัดนี้อะค่ะ ชื่อวัดน้อยนางหงส์นะคะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ทางเข้าวัดนะคะ สงบร่มรื่นมากเลยค่ะ เป็นวัดพระอารามหลวงแห่งแรกในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งวิจิตรและงดงามมากเลยค่ะ หลวงพ่อจาดนะคะ จะดังในเรื่องของผ้ายันนะคะ ซึ่งตอนนี้ผ้ายันค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยค่ะ หลวงพ่อจาดนะคะ คือหนึ่งในสี่เกจิอาจารย์สมัยยุคสงครามโลกนะคะ อีกสองท่านที่เราเคยไปมาแล้วนะคะ คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกที่อยุธยากับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ถ้ายังไงลองไปเสิร์ชหาประวัติของท่านดูได้เลยนะคะ ประวัติของท่านเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเราจะเล่าก็คือเล่าไม่หมดแน่นอนค่ะ
Okay.
วัดหลวงพ่อจาดนะคะ คนไม่พลุกพล่านเลยค่ะ เป็นวัดพระอารามหลวงนะคะ สวยวิจิตรงดงาม แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ หลังวัดนะคะจะอยู่ติดแม่น้ำบางปะกงนะคะ
ชลบุรีอ่า
ไหน หลวงพ่อธนบุรีก็หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันไง
ใช่
ใช่ใช่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วใช่ไหม
อ่า หลวงปู่ผู้
ใช
หลวงปู่พีบ
่
นะหลวงปู่เจียม
หลวงพ่ออี
พ่ออีมันสัตหีบแล้ว
เออ
เนี่ยหลวงพ่ออีเด่นบูชาไปแล้ว
อืม
สองตา
ขอบคุณมากเลยครับ ไว้ผมมีโอกาสผมจะกลับมาอีกนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไป
หาให้เขาชมหน่อย
แล้วมี มีอะไรให้ติดกับชลบุรีบ้างไหม
ก็นี่ไงบูชาติดไปเลย
อืม เอาแบบให้ลูกให้หลานนะครับ
<laughs> เออไม่มีหรอกที่
ได้ไหม
เลขอะไรดีพี่เกียรติ
ถูกกันหรือยังคะมียำลูกชิ้นมีสับปะรดภูแล
พี่เกียรติหยิบมาเลย
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยังอยู่นะคะ
อยู่ที่นี่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ใบไหนครับ
จับไปเลยหลับตาหยิบ
ดูเมื่อเช้ามีคนหนึ่งอย่างเงี้ย ฉันก็ขำว่าจะตายหลับตาจริงอ่ะจีบ
ไม่งั้นก็ดูราศีก็ได้นะคะเนี่ย ไม่มีเลขในใจก็ซื้อเลขราศีเลขวันเกิด อย่างเงี้ยเราไม่ต้องเสี่ยงเงี้ยอย่าง
ส่วนมากลูกค้า
บางทีเราตั้งใจซื้อนะ
ค่ะอันนั้นสวยอันนั้นสวย
วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เที่ยวง่ายๆชิวๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ